สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีชาว MiTH ทุกๆท่านนะครับทุกๆช่องทางที่รับชมอยู่ตรงนี้เลยนะครับคือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งฮะคือหลังจากที่เราเนี่ยนะฮะได้ปล่อยฮะตัว DXRacer เป็น MiTH เวอร์ชัน2023 เนี่ยออกไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับต้องบอกว่ามีออเดอร์หนึ่งเข้ามานะฮะเป็นออเดอร์ที่มีความพิเศษและน่ารักมากๆเดี๋ยวให้น้องเดียเนี่ยนะครับที่เป็นคนรับเรื่องนี้มาเนี่ยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่ามันเป็นยังไงมาไงน้องเดีย
ก็อย่างออเดอร์เนี้ยคือเขาอะต้องการที่จะเซอร์ไพรส์แฟนของเขา
ครับ เออ
ครบรอบ3 ปี
ครับ
แล้วเขาก็เหมือนกับทักมาว่าเฮ้ยส่งทันไหมวันนี้เราก็เลยมองว่า
ครับ
moment เนี้ยน่ารักแล้วเราอยากมีส่วนร่วมกับ moment นี้ใช่
คือเอาง่ายคือมันเป็นวันครบรอบการคบกันครบรอบการเป็นแฟนกันนะฮะ3 ปีนี่คือปีที่3พอดีนะครับซึ่งเราก็เลยเกิดไอเดียว่าแบบเฮ้ยครั้งนี้เนี่ยน้องเดียก็เลยแบบอยากมาส่งกับมืออยากมามอบความสุขนี้ให้กับครอบครัวนี้นะครับผมที่สำคัญนะฮะการที่สั่งมาในชุดแรกเนี่ย 40-50 ตัวแรกเนี่ยนะครับก็จะได้ตัว MiTH Jersey ด้วยนะครับซึ่งความพิเศษอย่างหนึ่งของ MiTH Jersey ตัวนี้ที่เรามาแถมให้เนี่ย คือมีลายเซ็นน้องกระดุมด้วยนะครับซึ่ง แฟนของเขาที่เป็นแฟนคลับ ของตัวกระดุมนะทีม Valorant ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็มีสุขสันต์วันครบรอบนะจากน้องกระดุมนั่นเองนะครับ ระหว่างที่เราเดินทางไปนะครับเมื่อกี้แอบดูแมปก็มีเวลาประมาณนึงอยากจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเก้าอี้ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเพิ่งคลอดออกมาสดๆร้อนๆนะฮะเมื่อช่วงประมาณสักต้นปีนี้แล้วก็มีกระบวนการผลิตพร้อมขายเนี่ยที่เดือนมิถุนายนนี้ช่วงปลายเดือนนะครับตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีชื่อคอนเซปต์มากนะครับแต่มาพร้อมกับตัว DXRacer Craft Pro Series นะครับคือเป็นตัวที่ ยกระดับตัว Craft ขึ้นมาด้วยนะครับสีของเจ้าเก้าอี้ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามาคู่กับสีเจอร์ซี่ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเจอร์ซี่ตัวก่อนอันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว3 4เองนะครับก็คือเราใช้สีขาวทอง สีดำทองมาเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเลยเลือกที่จะให้2อารมณ์นี้มาอยู่ด้วยกันบนเก้าอี้ตัวเดียวคือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำทองส่วนด้านหลังเนี่ยจะได้อารมณ์ของสีขาวทองแล้วก็มีโลโก้ MiTH ที่เป็นการเขียนลงไปนะครับผมตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าวัสดุต่างๆสีต่างๆเราคัดเลือกเราแบบใส่ใจในการดีไซน์ตัวนี้ออกมามากๆนะครับและอยากให้เก้าอี้ตัวเดียวเนี่ยมันสามารถสื่อออกมาได้2อารมณ์2สี2บุคลิกด้วยกันนะครับแล้วก็ทีมงานของเรา MiTH ทุกๆท่านก็ brainstorm ใส่ใจคิดตัวนี้ออกมาอย่างแบบเข้มงวดแล้วก็พิถีพิถันมากๆนะครับอยากฝากไว้ในอ้อมใจนะครับตัวนี้ก็ผลิตออกมามีจำนวนจำกัดพอสมควรเหมือนกันนะครับก็รีบสั่งรีบซื้อนะครับผมก่อนที่จะหมดนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับโมเมนต์วันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปครับ ถึงแล้วนะครับคือต้องบอกว่ามาห้าวกันเกลียวเลย แถวนี้ เดี๋ยวลงไปนะครับผมว่าเราอย่าเสียเวลาเดี๋ยวเขาเดือดร้อนกันนะครับ ถึงบ้านน้องเขาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ไปทีมงานเราทีมงาน MiTH Messenger นะฮะ สวัสดีครับ มีสั่งของอะไรไหมฮะ สั่งอะไรไว้ฮะ <laughs> เอ้ยทีมงานเราขออนุญาตมาส่งของถึงที่เลยสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้รู้ไหมครับว่า ไม่รู้มาก่อน <laughs> ใช่โอ้โหอันนี้เป็นวันครบรอบเป็นแฟนกัน
ใช่ครับ
วันครบรอบวันคบกันนะฮะนี่จริงๆเลยยืนยันจากเจ้าตัวเลยนะฮะปีที่เท่าไหร่ฮะปีที่3
ปีที่สาม
ถูกต้องนะ <laughs> น้องเขาดูไม่ค่อยตื่นเต้นเลยไม่ค่อยตกใจเลย <laughs> ชื่ออะไรครับ
อ่าอิงครับ
อิงแล้วปกติติดตาม
ใช่ใช่
MiTH เป็นทีมไหนครับ
PUBG แล้วก็วาโลครับ
ตั้งแต่ PUBG แล้วว่าโลเลย
ใช่
ใช่ไหมติดตามมาตั้งแต่ PUBG
ใช่ครับ
แล้วก็ดู Valorant ด้วย
ครับ
แฟนชื่ออะไรฮะ
ชื่ออีฟครับ
ชื่ออีฟเราชื่ออิงแฟนชื่ออีฟ
ใช่ครับ ใช่
โอเคโหน่าอิจฉานะคือ คุณแฟนเนี่ยซื้อเซอร์ไพรส์คุณอิง นะครับมากๆเลยครับ
ใช่ ผม เพิ่งแชร์ให้เขาดู
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อไม่แชร์ยั่วๆเขา
ใช่
พอเขาแชร์ปุ๊บหนูกดเลย
ด้วย <laughs> โอเค แล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นแฟนคลับของน้องกระดุมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนี่ด้วยความที่เสื้อล็อตนี้คือเขาแถมเสื้อเจอร์ซี่ล็อตปัจจุบันนี้ด้วยเป็นตัวล่าสุดเลยนี่ครับแล้วก็ น้องกระดุมก็ได้เขียนอวยพรสุขสันต์วันครบรอบนะครับนี่ลายเซ็นน้องกระดุมมาด้วย แล้วน้องเขาดูไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ <laughs> อยากให้ช่วยประกอบไหม เดี๋ยวมาช่วยกันประกอบ จะได้ไม่งงไป <laughs> ไปประกอบกัน ช่วยกันประกอบ
ชัวร์ครับพี่ ยังไงครับรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจครับ
เซอร์ไพรส์มากไหม
แต่พูดไม่ออก เซอร์ไพรส์ครับ
ปกติแฟนเซอร์ไพรส์บ่อยไหม
ตกใจไหมครับว่าใครจะมา
เมื่อกี้อุ้มแมวมาเห็นรถแปลกๆอะแต่ว่าก็ไม่ได้เอะใจเลย
อ๋อก็คิดว่าไม่เกี่ยวกับเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ให้ด้วย
รองนั่งประเดิม
เดินต่อจากฟาร์มอส
<laughs>
เป็นไงครับ
เฟี้ยวฟ้าวฮะ ผมขอหายใจแป๊บนึงฮะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยขอบคุณมากครับผมถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาได้ตลอด รักกันนานๆนะครับ <laughs> ไปท่านผู้ชมไป เหนื่อยฮะไม่ใช่อะไร <laughs> แต่ว่ามันเป็นการทำด้วยความสุขจริงๆนะครับก็ขอบคุณน้องอีฟและน้องอิงมากๆนะครับผมที่แบบว่าอุดหนุนสินค้าทาง MiTH แล้วก็ทางแบรนด์สปอนเซอร์ของเรานะครับผมแต่ก็มากกว่าการอุดหนุนเนี่ยคือดูเหมือนกับว่าเขาเนี่ยก็เป็นแฟนคลับของทาง MiTH มานานแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทีม PUBG หรือว่าแม้กระทั่ง Valorant ในปัจจุบันนี้นะครับก็ฝากทุกๆท่านนะครับผมก็ติดตามทาง MiTH ได้ทุกๆช่องทางนะครับที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะหวังว่าจะได้มีโมเมนต์ดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับแล้วก็ขอให้ทั้งน้องอิงและน้องอีฟเนี่ยรักกันนานๆนะครับสวัสดีครับ